ตัวมะละกอเนี่ยเราจะต้องการสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมของตลาดนะครับแช่ประมาณคืนหนึ่งนะครับตัวนี้เพื่อให้เขาดูดน้ำเข้าไปเขาจะได้งอกพร้อมกันวิธีการเจาะรูเพื่อให้เมล็ดงอกพร้อมกันนะครับจะกำหนดความลึกของรูที่เราเจาะจะอยู่ประมาณนี้นะครับเขาจะงอกไม่พร้อมกันนะครับเขาจะขึ้นไม่ได้ครับจะได้ต้นกล้าที่อวบจะไม่สูงเรียวเกินไปรดน้ำทุกวันนะครับข้อดีของการเพาะในถาดเราจะได้ต้นกล้าที่สม่ำเสมอแข็งแรงดูแลรักษาง่ายนะครับ
สวัสดีครับ ผมสุวิทย์จากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ วันนี้จะพาไปชมวิธีการเพาะมะละกอจากอาจารย์นิติ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเพาะเม็ดมะละกอนะครับ เหตุที่เราต้องเพาะเมล็ดเองนั่นนะครับตัวมะละกอเนี่ยเราจะต้องการสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมของตลาดนะครับเราก็เลยสั่งเมล็ดพันธุ์มาเพื่อที่จะมาเพาะเองแล้วก็ปลูกเองครับผม ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในการเพาะเมล็ดนะครับก็คือหนึ่งเลยเมล็ดมะละกอนะครับเป็นเมล็ดสายพันธุ์เก้ายอดนะครับตัวนี้มะละกอเก้ายอดแล้วก็มีน้ำหมักไตรโคเดอร์มานะครับเป็นสารป้องกันเชื้อราเราจะเอามาแช่เมล็ดนะครับแล้วก็มี แก้วใส่น้ำนิดหน่อยนะครับคือเราจะแช่เมล็ดแล้วก็มีถาดถาดเพาะนะครับถาดเพาะเมล็ดเนี่ยเราใส่ดินเรียบร้อยนะครับสุดท้ายคือบัวรดน้ำ นะครับ ครับวิธีการทำขั้นตอนแรกก็คือเราเตรียมน้ำนะครับใส่แก้วแล้วก็ผสมเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ เราจะแช่เมล็ดมะละกอนะครับ แช่ประมาณคืนหนึ่งนะครับตัวนี้เมล็ดมะละกอนะครับเพื่อให้เขาดูดน้ำเข้าไปแล้วก็เขาจะได้งอกพร้อมกันนะครับ
ถ้าเราไม่ใส่ไตรโคโดมาได้ไหมครับ
ไม่ใส่ก็ได้นะครับคือปกติแล้วถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่แต่ตัวนี้คือเราเลี้ยงไตรโคเดอร์มาอยู่แล้วเราก็เลยเอามาใส่เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับโรครากเน่าโคนเน่านะครับในระยะที่เป็นต้นกล้า ครับหลังจากที่เราแช่เมล็ดมะละกอได้หนึ่งคืนแล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมถาดเพาะนะครับตัวนี้เป็นถาดหลุมเราใส่ดินเรียบร้อยนะครับจะรดน้ำก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เรารดน้ำแล้วเนี่ยเราต้องรอให้น้ำซึมก่อนนะครับ ตัวนี้ รอให้น้ำซึมดีแล้วเราค่อยเหน็บเมล็ดนะครับ ครับหลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะครับน้ำซึมดีแล้วเราก็ จะเจาะรูเพื่อที่จะหยอดเมล็ดนะครับวิธีการเจาะรูเพื่อให้เมล็ดงอกพร้อมกันนะครับก็คือเราจะกำหนดความลึกของรูที่เราเจาะโดยการใช้นิ้วจับไม้แบบนี้นะครับก็คือเราจะล็อกไว้เลยความลึกก็จะได้เท่ากันทุกรูนะครับทุกหลุมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราเจาะรูไม่เท่ากันเนี่ยเขาจะงอกไม่พร้อมกันนะครับคือตัวที่งอกช้าที่สุดเนี่ยเขาจะขึ้นไม่ได้ครับ ครับหลังจากที่เราเจาะรูในถาดแล้วนะครับในถาดเพาะแล้วเราก็จะหยอดเมล็ดเลยนะครับคือเราจะเมล็ดลงไปแล้วก็ปิดรูนะครับ
ไม่ต้องลึกใช่ไหมครับแค่ปิด
ก็ลงเฉพาะรูที่เราเจาะนะครับก็คือประมาณครึ่งเซนนะครับตามที่เราเจาะไว้แล้วนะครับ
บางๆ
ครับข้อดีของการเพาะในถาดเนี่ยก็คือเราจะได้ต้นกล้าที่สม่ำเสมอกันนะครับเราจะเพาะในถาดเนี่ยประมาณสามสัปดาห์แล้วเราจะเอาไปลงใส่ถุงนะครับถุงที่ใช้ก็คือขนาดสามคูณแปดนะครับสามคูณแปด สามคูณเก้านะครับก็คือเราจะได้ต้นกล้าที่อวบก็คือต้นกล้าจะไม่สูงเรียวเกินไปครับตัวนี้ ครับหลังจากที่เราหยอดเมล็ดเรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็จะเก็บเข้าในเรือนเพาะชำ
ครับ
ครับรดน้ำทุกวันนะครับ
การปลูกนี้นานไหมครับ กว่ามันจะงอก
คือระยะเวลาในการเพาะเมล็ดนะครับมะละกอเนี่ยเราใช้เวลาเพาะ เจ็ดถึงสิบ วันก็งอกนะครับตัวนี้หลังจากนั้นก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ด วันคือเข้าสัปดาห์ที่สี่เราจะค่อยแยกใส่ถุงครับผมตัวนี้ ครับสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดมะละกอในถาดนี้นะครับก็คือถ้ามีถาดเราเพาะใส่ถาดดีกว่านะครับก็คือข้อดีของการเพาะในถาดเนี่ยเราจะได้ต้นกล้าที่สม่ำเสมอและก็แข็งแรงดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้ครับ